สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 14 สิงหาคม 2566 นะครับ Voice of America ได้มีการรายงานว่าภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวของจีนซึ่งพบเป็นหลักฐานในการเติบโตแบบชะลอตัวการส่งออกนั้นลดลงพันธบัตรมีความไม่แน่นอนอัตราคนว่างงานระดับสูงและภาวะเงินฝืดมีความเป็นไปได้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเลวร้ายลงไปหากประเทศต่างๆได้มีการกำหนดข้อจำกัดด้านการลงทุนในจีนเพิ่มมากยิ่งขึ้นรวมทั้งสหรัฐอเมริกา ซึ่งด้วยปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศจีนเวลานี้ก็จะสร้างความกังวลให้จีนอาจชดเชยมันด้วยการกระทำความเสี่ยงในการเปิดสงครามกับสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประเด็นไต้หวันซึ่งก็บอกว่านี่เป็นความเห็นสิ่งที่สหรัฐอเมริกาหลายคนนั้นเนี่ยกำลังหวั่นวิตกนะครับ คำกล่าวของฮันแบรนด์บอกว่าจีนนั้นอาจเคลื่อนไหวก้าวร้าวมากขึ้นในระยะสั้นเพื่อแสดงแสนยานุภาพทางทหาร ดังนั้นเนี่ยครับเพื่อที่จะปิดในสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือว่ากำลังเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจของพวกเขาซึ่งก็บอกว่าวันนี้เนี่ยมันกำลังเลยจุดพีคและเริ่มเสื่อมถอยลงซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็อาจจะทำให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นกำลังปกปิดความล้มเหลวของตัวเองด้วยการดำเนินการในสิ่งที่เรียกว่าจุดอันตรายที่สุดนั่นก็คืออันตรายเกี่ยวกับสงครามที่จะเกิดขึ้นกับทางด้านไต้หวันโดยมีสหรัฐอเมริกานั้นเข้าไปเกี่ยวข้องทางด้านในส่วนของฮันแบรนด์นั้นยังบอกว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้นมหาอำนาจที่กำลังผงาดขึ้นมาจะมีความก้าวร้าวมากกว่าเดิมครั้งที่เศรษฐกิจของพวกเขาชะลอตัวและประสบภาวะปัญหาสะสมทางภูมิรัฐศาสตร์จีนเองก็กำลังเผชิญปัญหาเหล่านี้ด้วยเศรษฐกิจจีนนั้นกำลังมีปัญหาพวกเขาพบว่ามีเรื่องยากกว่าเดิมที่จะแซงหน้าสหรัฐในฐานะมหาอำนาจผู้นำของโลกด้วย ประธานาธิบดีโจไบเดนเพิ่งจะลงนามในคำสั่งพิเศษนะครับห้ามธุรกิจร่วมลงทุนสหรัฐและบริษัทเอกชนที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์จากการลงทุนเทคโนโลยีล้ำสมัยของจีนที่อาจเป็นภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกาในขณะที่เหลียวเผิงหยูโฆษกสถานทูตจีนให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าจีนนั้นมีความกังวลอย่างยิ่งต่อความเคลื่อนไหวของโจไบเดนในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนก็ออกคำแถลงแสดงความกังวลอย่างยิ่งสำหรับคำสั่งดังกล่าวและก็ขอสงวนสิทธิ์ในการใช้มาตรการตอบโต้ Voice of America นั้นยังรายงานนะครับว่าจีนเริ่มมีความเคลื่อนไหวก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆในทะเลจีนใต้มีการส่งกองเรือเข้าประจำการเพื่อสนับสนุนคำกล่าวอ้างของพวกเขาเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยเหนือเกาะขนาดเล็กต่างๆบริเวณแหล่งสำรองทางน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอันกว้างขวางที่ยังไม่ขุดเจาะของทะเลแห่งนี้นอกจากนั้นเนี่ยครับจีนเองยังเพิ่มการปรากฏตัวทางทหารในช่องแคบไต้หวันบริเวณที่สหรัฐดำเนินปฏิบัติการในสิ่งที่อ้างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพในการเดินเรือตอบโต้ท่าทีก้าวร้าวของจีนมีต่อไต้หวันที่บอกว่าเป็นเกาะปกครองตนเองแต่ว่าจีนนั้นมองว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีน เส้นทางการค้าเสรีผ่านช่องแคบไต้หวันและทะเลจีนใต้ถูกมองว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจโลกโดยสินค้ามูลค่ากว่า 3.4 ล้านล้านหรือว่า 21% ของการค้าโลกลำเลียงผ่านช่องแคบไต้หวันในแต่ละปีหากมีการเปิดฉากดำเนินการใช้อาวุธกับไต้หวันขึ้นมานั้นเนี่ยครับก็อาจจะทำให้เส้นทางการค้าโลกเส้นนี้ถูกตัดขาดลงไปแมทธิวโครนิกรองประธานและผู้อำนวยการอาวุโสของสถาบันแอตแลนติกเคาน์ซิลก็บอกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนอยู่ในภาวะทรงตัวและมีความเป็นไปได้ว่าจะตกต่ำลงในอนาคต อย่างไรก็ตามหากว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่มีความสามารถที่จะมองเห็นข้อเท็จจริงดังกล่าวมันอาจนำพาไปให้เขาคำนวณพลาดเช่นเดียวกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่เคยดำเนินการนะครับในการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอยู่ในเวลานี้นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับอยู่ๆสื่อสหรัฐอเมริกานั้นก็ออกมาบอกว่าจีนนั้นอาจจะเปิดศึกสงครามไต้หวันนะครับโดยดึงเอาสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความล้มเหลวทางด้านเศรษฐกิจของตัวเองในเวลานี้ครับ